สวัสดีครับ เราพบกันเป็นตอนที่ 22 แล้วนะครับ เรื่องของ Kaizen IoT วันนี้นะครับ เราจะมาคุยกันถึงกรณีศึกษา เรื่องของการแจ้งเตือนเมื่อระบบความเย็นนะครับ chiller นั่นเองนะฮะทำงานผิดปกติ มาดูนะครับว่าโรงงานแห่งนี้นะครับ ซึ่งเป็นแผนก Facility เนี่ยนะครับเขาได้ประยุกต์ใช้แนวคิด Kaizen IoT ช่วยเขาได้อย่างไรกันนะครับ เมื่อครั้งที่แล้วนะครับ ผมได้สาธิตให้ดูนะครับว่าการใช้ IoT ให้ได้มาซึ่งข้อมูลเนี่ยนะครับ เรามีหลายวิธีด้วยกันนะครับ แต่ว่าตัวอย่างที่ผมยกให้ก็คือ เมื่อครั้งที่แล้วคือเราใช้ตัว วัดอุณหภูมินะครับ แบบไร้สายนะครับ ซึ่งเชื่อมต่อด้วยบลูทูธนะครับ ไปเชื่อมต่อกับตัวโน้ตบุ๊ก นะครับหรือ PC ก็ได้นะครับ ผ่าน OS ซึ่งเป็น Windows 10 นะครับ แล้วก็ให้ข้อมูลวิ่งเข้ามาใน Excel 365 เลยนะครับ เน้นย้ำนะครับ ต้องเป็น Excel 365 นะครับ แล้วก็มาเขียนด้วย VBA นิดนึงนะครับ ในการเอาข้อมูลเหล่านี้มาเป็นกราฟให้เห็นภาพแล้วกันนะครับ แบบง่ายๆ ไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับ ส่วนวันนี้นะครับผมก็จะมาอธิบายต่อแล้วกันว่า เมื่อเราใช้ตัววัดอุณหภูมิเนี่ยนะครับ ตัว temperature sensor เนี่ยนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อกับตัว Windows นะครับ แล้วก็เขียนด้วยโค้ดนิดนึง นะครับ ก็คือเขียนด้วยตัว Python นะครับ แล้วก็ส่งข้อมูลไปด้วยตัว Node-RED นะครับ ไม่กี่บรรทัดเองนะครับ แล้วก็ส่งข้อมูลเข้าไปยัง Google Sheet แล้วก็ให้แจ้งเตือนผ่านไลน์เมื่อกรณีอุณหภูมิมันผิดปกติขึ้นมานะครับ มาดูนะครับว่าโรงงานแห่งนี้เขามีแนวคิดในการประยุกต์ใช้ Kaizen IoT ได้อย่างไรกันนะครับ Pain point นะครับหรือปัญหาที่เขาเผชิญหน้าอยู่ก็คือว่าโรงงานแห่งนี้เป็นโรงงานผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ นะครับ แล้วก็กรณีเมื่อแอร์เสียนะครับ คือตัวอาคาร chiller เนี่ยฮะอยู่ค่อนข้างไกลนิดนึงจากตัวโรงงานนะครับ ประมาณสัก 1 กิโลได้นะครับ กรณีที่ chiller เป็นปัญหาปุ๊บเนี่ยนะครับกว่าทาง production จะทราบว่าแอร์ในสถานการณ์ผิดนะครับอุณหภูมิค่อยสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นเนี่ยนะครับ ก็กินเวลาไป 3-4 ชั่วโมงนะครับ กว่า production จะมาแจ้งให้กับทางช่างแผนก Facility นะครับ เดินไปยังตัวอาคารเพื่อทำการตรวจเช็คนะครับ ก็กินเวลาสักครึ่งชั่วโมง นะปัญหาก็ชะลอตัวไปถึง 4 ชั่วโมงครึ่งนะครับ กว่าจะรู้ปัญหานะครับ ก็กินเวลานาน เพราะฉะนั้นแนวคิดคือเราอยากจะมีระบบตัวหนึ่งนะครับ ที่ว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์ผิดปกติขึ้นมาในที่ chiller นะครับ Production แล้วก็แผนก Facility สามารถรู้ข้อมูลแบบพร้อมกันครับ จริงๆแล้วโรงงานก็มีแนวคิดในการแก้ไขปัญหาหลายอย่างนะครับ จะใช้ SCADA บ้างนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงนะครับ ทางโรงงานก็ ยังไม่ต้องการข้ามไปถึงตัว SCADA นะครับ ก็กลับมามองแนวคิดของ Kaizen IoT นะครับว่ามีแนวคิดไหนบ้างในการช่วย นะครับ ตัวอย่างอันนี้นะฮะเป็นตัวอย่างจริงๆนะครับเราก็ เลือกใช้ตัว Mini PC นะครับตัวเล็กๆนะครับชื่อว่า Intel NUC เนี่ยนะครับแล้วก็เชื่อมต่อด้วย Bluetooth นะครับกับตัว Surface Temperature ไปติดยังตำแหน่งท่อนะครับที่ว่าเมื่ออุณหภูมิมันสูงขึ้นมานะครับก็จะส่งข้อมูลเข้าไปยัง Google Sheet นะครับแล้วก็ขณะเดียวกันนะครับก็ส่งข้อมูลแจ้งผ่าน LINE เมื่อกรณีอุณหภูมิมันผิดปกติจากค่าที่ตั้งไว้นะครับงบลงทุนก็ค่อนข้างถูกนะครับประมาณ 10,000 บาทนะครับแต่ว่าเงื่อนไขคือว่าตัวอาคารและตัวโรงงานต้องมี Wi-Fi เชื่อมต่ออยู่นะครับอันนี้ก็เป็นการปรับปรุงงานแบบง่ายๆนะครับไม่ได้ต้นทุนอะไรมากมายนะครับแล้วก็ได้ผลดีนะครับแต่ทั้งนี้ยังไม่จบนะครับอย่าลืมนะครับว่าการใช้ IoT แบบนี้นะครับมันคือปลายเหตุ แต่ทางวิศวกรนะครับ หรือว่าแผนก Facility ต้องทำการสืบหาให้ได้นะครับว่าทำไม chiller นะครับ ถึงทำงานผิดปกติอันนี้ต้องอีกเรื่องหนึ่งนะครับอย่างน้อยเราก็เริ่มใช้ Kaizen IoT นะครับมา detect ความผิดปกติซึ่งเมื่อก่อนไม่สามารถทำได้หรือทำได้ก็ราคาแพงมากนะครับ หากท่านมีคำถามนะครับหรือข้อสงสัยประการใดนะครับอย่าลืมนะครับติดต่อทางสมาคมหรือทิ้งคำถามไว้นะครับผมก็จะมาตอบให้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ